สวัสดีครับ พบกับ Ar. Shampoo วันนี้จะมาสุ่ม Roblox หา
อา Shampoo อีกแล้วแม่
โคจิ ชี่หรือพุชชี่อะไรก็ได้ในนี้ ลองเรื่องไปเลยนะครับ โซโล ไม่ใช่เปิดไม่กี่ทีมาเลยนะ กดรัวๆ กดรัวๆ พุชชี่มียังวะ ไม่สนอะ ตอนนี้กดอย่างเดียว ได้โคโคอิจิก็ได้แหละ เพชรไม่อัน เพชรไม่อัน ดูที่จะเสียไปเท่าไหร่ จากราคาเท่าไหร่นะ อ้าวได้พุชชี่เฉย อ่า เป็นไงนะ พุชชี่ก็มา อ่า แปดหมื่น กดตั้งแต่แปดหมื่นดูดิ จะมาไหม จะหลุดเรทไหม โอ้ย ขอให้ได้ ขอให้โดน จิตโดนใจ ให้ลูกช้างได้ด้วย โอ้ ปิดวอลกอน เอามาทำไม มีแล้ว ทันจิ หมดไปกี่โลเนี่ย จะหมดอีกกี่โล มาไวๆ มาไวๆหรือเราต้องร้องไห้กับมันก่อน เราต้องทำท่าร้องไห้ก่อน นี่ร้องไห้ อ้าว ไปไหนวะ ต้องเดินออกเหรอ ร้องไห้กับมันก่อน สูตรเกลือ อืม อ้าว ไหน เออ นี่ดิ ร้องไห้ เออ สูตรเกลือ สูตรเกลือ ไป โดดสามที ต้องโดดสามทีด้วย ดึง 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 เนี่ยแหละสูตรในตำนาน จำไว้น้องๆ สูตรในตำนาน โดดเด้งสามที ใช่เปล่าวะ พีทใช่ปะ โดดเด้งสามทีอะ
อะไรนะไม่ได้คุยกับตูอยู่ปะเนี่ย
เออ
อะไรวะ
มาถึงกดกาชาต้องกดโดด โดดเด้งสามทีปะ มันเป็นสูตรไง
อืม
สูตรกาชา เมื่อกี้นี้กดปุ๊บได้นั่นเลย ได้ ได้ ได้วิจิตเลยอะ ต้องใช้แล้วแหละ กดเด้งสามทีน้องๆ จำไว้ กดอีก หนึ่ง สอง สาม มา มันต้องได้อะจังหวะเนี้ย ไม่ได้ได้ไงแปดหมื่นนะ มีตั้งแปดหมื่นต้องกดได้มั้งแหละ แต่มันจะหลุดเรทขนาดไหน แค่นั้นแหละ อืม สงสัยไม่ได้แล้ว ต้องใช้ วนรอบสามที หมุนสามที ต้องใช้ ต้องได้ดิ สูตรกาชา นี่เดี๋ยวกูหมุน หมุนก่อนดิ ไม่ใช่ หมุน รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม ได้ชัวร์ จังหวะนี้
ร้อยห้าสิบ โอเค มันไม่ละเอียด เอาเหลือไม่
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ก็กดยาวๆแล้ว ดูดิ มันจะล่อไปสามหมื่นไหม มันจะรอด
เออ เซฟวาร์ป
ทำ
เซฟวาร์ปรั่วหยางไว้
ลงที่ไหนนะพิษ
เซฟวาร์ปรั่วหยางไว้
ไม่ หมายถึงลงที่ไหนอะ
ก็ลงลงสมาคมสงเคราะห์
แล้วก็ว้าไปอะนะ
ไม่ต้องวาร์ป
ทำให้หน่อย
ต่อไปจะเดินไปบูตึงเนี่ย มาช่วยกูดันนี้อะไรวะค่ายเทียนป้อปะ มันค้างอยู่อ่ะ
อืม แป๊บนึง
ไม่ใช่ค่ายเทียนป้อ พยักร้ายเหรอวะ อีหมี อะไรวะ พยัคฆ์คำราม
กุชชี่ได้แล้ว มีอะไรกิวกิวทาโร่ กิวทาโร่ได้แล้ว ได้มาได้ มิติกมาสองตัวแล้ว ใช้ไม่รู้กี่เพชร ไม่อั้นครับ ดูที่มันจะมาไหม คิดว่าไม่น่าเกลืออะไรขนาดนั้นนะ ไม่น่าเกินสามหมื่นหรอก หมื่นหกก็น่าจะพอแล้ว อ่า เมื่อกี้นี้เอฟก็ทักมา บอกไม่เล่นก้าวยิม ทิศเอฟมันไม่เล่นก้าวยิมเหรอ เพื่อนมันชวนแล้วอ่ะ ผมบอกไม่ชอบ อืม ไม่เป็นไร เอฟ เอฟยังมี อ่า โปเกมอนอยู่ เอฟชอบเล่นโปเกมอนมากกว่ามั้ง ก็รับจ้างอ่ะ รับจ้างโปเกมอนอ่ะ ไอ้ก็เรียกโปเกซากาอะไรนั่นน่ะ สูตรไม่ได้แล้ว สูตรไม่ได้แล้ว หมุนสามตัว นานเกินแล้ว ต้องไป วิ่ง วิ่งสามรอบ วิ่งไปกลับตรงนี้แล้วกัน วิ่ง อ่ะ กลับ กลับไปกาชาก่อน ไม่เอาละ กลับแค่รอบเดียว กระโดด ดึง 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 มาแล้วแหละจังหวะนี้ กดทีเผลอเลยแล้วกัน หรือว่าตัวที่เรายืนมัน มันไม่ได้ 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 ใช่ ใช่ คิดว่าอย่างนั้น กดดีจังเลยเนี่ย ไม่มีเพชร ว้า มาไหมล่ะ มาหน่อยนะ กดไปดีอ่ะ มันต้องมาดิ อืม ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ทำไมมันนานจังวะ หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูไม่ทัน อืม ต้องไปสุ่มไอ้นี่หน่อยละกัน สกิน กดไปเท่าไหร่แล้ว กดไปจะสี่ร้อยแล้ว อีกหกสิบครั้ง ไปสุ่มสกินก่อน นี่ มี มีนี่ มีอะไรนะ มีกิจกรรมก็ต้องทำดี ขอบ สิบ สิบมาสิบเลย ดูดิ เปิดดิ เปิดหน่อยนะ พอปะ มันเปิดอันนี้ก่อน ล่อ เขาเรียกว่าล่อซื้อ โอชิด้วย เป็นไงล่ะ เวนด้าสอง เวนด้าสาม ได้โอชิมาแล้ว ไปอืม ซื้อนี้สักหน่อยแวะ ไหนๆก็ผ่านแล้ว ตั๋ว โอ้ มีน้ำยาด้วย ซื้อดิ อืม ซื้อให้หมด จังหวะนี้แหละ เราไปทำความดีมาแล้ว โดยการทิ้งขยะ ทิ้งขยะเหรอ <laughs> บ้า ไม่ได้ทิ้งเว้ย อ่า สาม สี่ ห้า ห้าแหละ อืม ได้ยัง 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 อยากได้ไวๆอ่ะ เหลือเท่าไหร่ เหลือ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ โอ้ย ยังทัน ยังเหลือ เหลือเฟือ หมดไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่นะ เกือบหมื่นหกแล้ว ตอนนี้หมดไปหมื่นหกโดยประมาณ ถ้าเรากดตั้งแต่แปดสิบ เอ้ย แปดหมื่น ตอนนี้เหลือหกหมื่นสี่ก็ อ่า หมื่นหกพอดี ขึ้นตรงนี้ ดูดิแปดหมื่นมันจะเกลือไหม ถ้ามันเกลือก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว ถ้ามันหมดก็ไม่รู้จะยังไงแล้วแปดหมื่นมันต้องได้ดิวะ กลางตู้นะเว้ยไม่ใช่ หยุดเลทต้องได้มั้งแหละ มาแล้วพิษ
รอ กูรอ
เดี๋ยวตูกดกระชายเสร็จก่อน มันต้องได้ดิวะ ดูดิมันจะโดนไปเท่าไหร่ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ไม่แหละเดี๋ยว ร้องไห้ก่อน ทำการร้องไห้ก่อน ร้องไห้
มาเฮ้ยเตรียมตัว
กด
เดี๋ยวโดนอลิ
กดกระช้าก่อน
เดี๋ยวโดนอลิ
เอาได้เลนเซอร์เฉย
ตีบอสเลยพี่
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อน
เวทีเวทีตีบอสสามนาทีแล้ว
สำนักเลยใช่ไหม โอเคกลับมาแล้วแล้วตอนนี้ขอสุ่มก่อน ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้อุตส่าห์หยุดยาว มันต้องออกแล้วแหละจังหวะนี้ เอเลนเอเลนเอเลน เขาเรียกว่าเอเลน เอเลนใครใครศรัทธา
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันให้ไปส่งที่ใคร
เขาเรียก
อ้าวเจ้าสำนักเช่าหลินถูกต้องแล้ว เรียนปานก่อนเรียนวิชานะ วิชาค่อยไปเรียนเพราะว่า ปานมันน้อย ปานมันระดับต่ำแล้วมันมี เอช พี น้อยถ้าเกิดไปเรียนวิชา มันก็ยิ่งทำให้ มานาหมดไวขึ้นมา
อ๋อ ต้องขยายหลอดมานาก่อนว่างั้นเถอะ
อืม ก็เลยต้องเรียนปานก่อนแล้วส่วนความแรงไปหาเอาจากทหารไต่สู่เซิงเอา
เอเลนว่ะ จีโอว่ะ จีโน่ว่ะ ดูดิมันจะได้เท่าไหร่ ดูดิมันเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่า เสียไปเท่าไหร่เนี่ย อ่า เอ๊ะใช่เหรอ สองหมื่นสองแล้ว
เดี๋ยวตู้แบ็คที่ทำงาน เรียนปลานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงทิศ กูยุ่งกับ Roblox อยู่ แต่ตูกลับสำนักไปแล้วล่ะ อืม มันเสียเยอะแล้วนะมันเสียเยอะแล้วนะ หมื่นหกเอ่ยไปแล้วนะ สองหมื่นสองแล้วนะ อย่านะอย่านะอย่าให้ถึงสี่หมื่นนะ สี่หมื่นก็ไกลเกินไป สี่หมื่นเกินไป เกินไปนะจ๊ะ
ก็จะนอนยังไงแบบนี้นะจ๊ะ
ฝั่งนู้นเขากลับกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
แต่คุณรู้ไง เออ แทนที่จะเอางานก่อนมันจะเล่นอย่างเดียวเลย ต้องงานก่อน หนอ อ้าวคนนี้
เงียบเหงาวะ เงียบเหงาจริงๆ เงียบโว้ยเงียบเลย มิติอะไรก็ไม่ออก ไม่ออก หรือเราต้องแบบดิจิตอลก่อน ดิจิตอลดิจิตอล ดีมาก อ่า เตะต่ออย่างดีดีมาก ตัวจริงๆมันจะพูด ชื่ออะไรวะ ใน ในในเรื่องมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วมาเตะแข้งทอง เศร้าจริง เตะฟุตบอล ว่าแล้วก็อยากกลับไปดู เก่าเกิน แบบแบบดิจิตอลดิจิตอล แล้วไอ้คาร์เตอร์มันจะพูด อะไรนะ มันคือระเบิด คาร์เตอร์ คาร์เตอร์ในรัฐอาร์สอง หมายถึงว่า sex bomb น่ะ เธอคือระเบิด sex bomb Sex bomb ยี่ เอ้าเราต้องไปรูดเป้าก่อนไหม โอ้ยมันมายากจริงเว้ยวันนี้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย สี่หมื่นแล้วเหรอ สี่หมื่นมันเท่าไหร่วะก็สี่หมื่นแล้วดิ พวกมันเงียบจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะสี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปดสามหมื่นสองเอ้ยมันต้องการันตีรอบรอบที่สองไม่ใช่หรือ เฮ้ย มึงจะไม่ออกเลยเหรอ มึงจะไม่ออกเลยเหรอ เอ้ยมาแล้วเป็นไงแล้ว อ่า